สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับรายการ DLTV รายวิชาภาษาไทยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะคุณครูนะคะจะมาแนะนำนักเรียนนะคะ ในเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องของการใช้คำเปรียบเทียบกับคำที่มีหลายความหมายค่ะนักเรียน คุณครูเคยได้ยินนะคะ เมื่อปีที่แล้วค่ะ คุณครูดูการประกวดนะคะ Miss Universe ค่ะ แล้วนะคะเพื่อนๆของคุณครูค่ะ บอกว่าโอ้โห แต่ละคนสวยมากๆเลย สวยราวกับนางฟ้าเลยค่ะ นี่แหละค่ะคำว่าราวกับแบบนี้ราวกับนางฟ้าด้วย เป็นการใช้คำเปรียบเทียบนั่นเอง แต่คนไทยยังมีการเปรียบเทียบคำอีกหลายคำและมีคำที่น่าสนใจมากมายนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปติดตามรับชมการใช้คำที่มีความหมายเปรียบเทียบ และคำที่มีหลายความหมายนะคะ จากซีรีส์ The Classroom ได้เลยค่ะ